ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ ห้า ฟัน ห้า จอ สี่สอง สี่สาม สี่หก ห้าสอง และ ห้าสาม เม็ดเดียว ห้าเก้า ชุด สาม ตัว แปดห้าเก้า เจ็ดสี่สอง และ สามห้าหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ